สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาอัปเดตข่าวซีรีส์เรื่องใหม่ของคุณอ๋าวรุ่ยเผิงกันค่ะ My Queen My Rules นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ไอฉีอี้เป็นเจ้าภาพค่ะ มีทั้งหมด สามสิบ ตอนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะสำหรับนะคะเพื่อนๆที่ชอบคุณอ๋าวรุ่ยเผิงก็คงจะรู้แล้วเนาะว่าคุณอ๋าวรุ่ยเผิงก็เป็นนะคะพระเอกหนุ่มอีกท่านหนึ่ง ซึ่งก็เป็นดาวรุ่ง แล้วก็มีผลงานทรัพยากรดีๆ หลายๆเรื่องถ่ายทำกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะในตอนแรกนะคะ โปรเจกต์เรื่อง My Queen My Rules เนี่ยนะคะ มีข่าวลือมากมายว่าจะเป็นคุณอ๋าวรุ่ยเผิงนะคะ มาเจอกับนางเอกท่านเดิมคือหลี่หลันตี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่บุญกันจากเรื่องจีนย้อนยุคโบราณนะคะ บันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณ แล้วก็จะมาเจอกันในแนวแบบที่เป็นโรแมนติกบ้างอะไรบ้างในแนวจีนปัจจุบันนั่นเองนะคะ แต่แล้วก็ไม่ใช่คุณหลี่หลันตี้นะคะ แต่ว่าพระเอกยังคงเป็นคุณอ๋าวรุ่ยเผิงค่ะ นางเอกที่เคาะออกมาแล้วก็คือคุณเซินวี่เจียนั่นเองนะคะ ได้รับเลือกให้มารับบทเป็นนางเอกเรื่องนี้ ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้กับชาวเน็ตมากๆเลยนะคะ แต่อัดหวานก็ไม่ประหลาดใจหรอก คือแหมระดับพระเอกกับนางเอกดาวรุ่งสมัยนี้เขาก็ต้องเวียนเวียนกันไปนะคะ ต้องไปคู่กับคนอื่นๆบ้างนั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทางฝ่ายผลิตเองเขาก็ต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างด้วยนะคะ การที่จะแบบเออนางเอกท่านนี้ท่านนั้นนะคะ ค่ายไหนหรือว่าเอเจนซี่ไหนส่งมาเป็นพันธมิตรกันนะคะ ทรัพยากรเอามาจากไหนอะไรยังไงบ้างค่ะ อย่างไรก็ตามก็มาลงตัวที่คุณเซินอี้เจียสำหรับในเรื่องนี้นะคะหลังจากผ่านเรื่องราวอันพลิกผันมากมายเลยนะคะ คราวนี้ก็เป็นนักแสดงที่คุ้นเคยเนาะ ก็กลับมาเจอกันในเรื่องนี้นะคะ แม้จะน่าเสียดายที่ว่าคุณหลี่ลันตี้ไม่ได้มารับบทเป็นนางเอกเนาะ เราจะได้หวานจะได้ฟินต่อไปนะกับคู่นี้นะคะ แต่การที่คุณเฉินอี้เจียเองมาได้ร่วมงานกับคุณอ๋าวรุ่ยเผิงก็ถือว่าเป็น เอ่อ เป็นคู่ที่แบบอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้พวกเราก็ได้ พวกเขามาเจอกันแบบเป็นพระเอกนางเอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องแรกนะคะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องอื่นๆเนี่ยพวกเขาเคยมีละครร่วมกันมาแล้ว ซึ่งทั้งคู่นั้นในเรื่องก่อนๆคือเล่นเป็นพี่น้องกัน แต่มาพอมาเล่นเรื่องใหม่นะคะ My Queen My Rules ค่ะ ทั้งคู่ก็จะเป็นคู่กันแล้วนะคะ แหมแค่คิดก็มีความรู้สึกตื่นเต้นแล้ว เอ๊ะ เคมีจะเปลี่ยนไปอะไรยังไงบ้างนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็มีนวนิยายต้นฉบับนะเพื่อนๆ พระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาจะแต่งงานกัน คือแต่งก่อนรักที่หลัง พวกเขาแต่งงานกันด้วยเหตุผลทางตระกูลทางครอบครัวนะคะ พวกเขาก็เป็นเหมือนผู้มีการศึกษาแหละก็ต้องละทิ้งเรื่องราวของความอิสระอะไรทั้งหลายในเรื่องความคิด เพราะว่า มันเป็น culture ของจีนเนาะพ่อแม่จะเป็นผู้ที่จัดการเรื่องการแต่งงานให้พวกเขาก็ต้องละทิ้งอคติทั้งหลายแล้วก็มาแต่งงานกันจากนั้นก็ผ่านปฏิสัมพันธ์อันยาวนานแล้วความจริงใจก็ค่อยๆเผยแผ่ออกมานั่นเองค่ะก็จะก่อกำเนิดเรื่องราวนะคะหลังการแต่งงานอันงดงามที่ตามมาด้วยความรักอย่างแท้จริงค่ะจริงๆตามปกติแล้วถ้าเป็นนวนิยายในรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะคะจะไม่ค่อยมีในแนวจีนปัจจุบันที่แบบแต่งก่อนแล้วค่อยไปรักที่หลังส่วนใหญ่ถ้าไม่หลอกให้รักก่อนแต่งงานไปแล้วก็เลิกกันเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นแนวแบบที่เออค่อยๆจีบกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะรักกันแล้วก็จะไปจบลงที่การแต่งงานนั่นเองนะคะ แต่ว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นี่ก็จะแบบนิยายต้นฉบับมันก็จะเป็นการแต่งก่อนแล้วก็ค่อยๆรักกันสร้างความอบอุ่นให้กันนั่นเองค่ะส่วนทางด้านพระเอกของพวกเรานะคะอ๋าวรุ่ยเผิงจะได้แต่งสูทเนียบๆแล้วล่ะเรื่องนี้เพราะว่าเขาจะเป็น ซี อี โอ นะคะจอมชี้นิ้วจอมบงการค่ะนางเอกของพวกเรานะคะในนิยายต้นฉบับเป็นดีไซเนอร์มากฝีมือค่ะก็เรียกได้ว่ามืออาชีพนะคะแล้วทั้งคู่ก็จะมาเจอกันประกายไฟวูบวาบวูบวาบเลยนะคะถือได้ว่า ซี อี โอ กับดีไซเนอร์สาวก็เป็นการจับคู่กันที่ลงตัวเนาะก็ต้องรอดูเนาะ costume ด้วยอะไรด้วยเพราะว่านางเอกเป็นถึงดีไซเนอร์มากฝีมือค่ะเมื่อนำองค์ประกอบนะคะทุกๆอย่างมารวมกันไม่ว่าจะเป็นอาชีพความรักนะคะการแต่งงานแล้วก็ตระกูลค่ะแล้วก็ครอบครัวนะคะดังนั้นแล้วเรื่องนี้ก็บทละครก็น่าจะมีให้พวกเราได้เต็มอิ่มในทุกๆรสชาติแล้วก็เรื่องนี้ในนิยายจบดี happy มากๆนะคะทั้งคู่ก็มีลูกแล้วก็สร้างครอบครัวที่มีความอบอุ่นมากๆเลยค่ะแนวแบบนี้นะดูไปเถอะเพื่อนๆเป็นแนวที่แบบเออสีชมพูเป็นแนวเป็นแนวที่มีเรื่องราวอ่ะไม่ใช่เป็นอะไรโบๆนะ <laughs> ก็ดูแล้วก็มีความผ่อนคลายนั่นเองค่ะก็รอเนาะแอดวานก็รอดูแนวนี้อย่างใจจดใจจ่อเช่นเดียวกันนะคะภาพลักษณ์นะของอ๋าวรุ่ยเผิงตอนนี้ยังคงเป็นไอดอลอยู่เพื่อนๆเป็นไอดอลชายนะคะแล้วก็เอ่อเขายังไงดีตอนนี้บุคลิกภาพของเขาคือ <laughs> ใครๆก็ว่าเขาดื้อเขาซนเนาะเลิกกองปุ๊บก็จะแบบกระโดดเข้ารถบ้านทันทีเพราะว่าเหมือนจะติดเล่นเกมอะไรด้วยก็ว่าไปนะคะแต่ว่าเป็นแบบนี้ก็ดีดีกว่าไปมีเรื่องเฉาๆให้เหล่าบรรดาแฟนๆจะได้ปวดหัวใจกันอะไรเงี้ยนะคะอยู่เล่นเกมแล้วกัน <laughs> เป็นเด็กดื้อเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มหล่อๆดื้อๆนะคะซนๆของแฟนๆคลับก็น่ารักดีนะคะแอดหวานคิดว่าอ๋าวรุ่ยเผิงน่าจะสร้างมีมได้เยอะเลยล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องแต่งชุด ซี อี โอ เนียบๆอยู่แบบตลอดทั้งเรื่องแต่ว่า <laughs> หลังจากคัดปุ๊บเนี่ยโอ้โหแต่แล้ว ซี อี โอ แกกลายร่างเป็นลิงอะไรไปนะคะวิ่งตึ๊ดๆๆเลยอะไรเงี้ยเห็นตาม TikTok เห็นตามโต้อินนะคะน่ารักดีสำหรับอ๋าวรุ่ยเผิงค่ะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าหลังจากที่ผ่านเรื่องบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายแล้วเนี่ยอ๋าวรุ่ยเผิงจะมี masterpiece เรื่องอื่นๆเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่านะคะก็ขอให้ แรงผลักดันที่จะแบบได้เป็นบท ซี อี โอ เนาะบทที่พระเอกไอดอลเขาต้องได้เล่นกันทุกคนเนี่ยขอให้อ๋าวรุ่ยเผิงแบบเรตติ้งกระจุยกระจายเลยนะคะแล้วก็เสน่ห์มีอยู่แล้วเนาะแล้วก็การที่จะมีเคมีหรือเปล่าก็ต้องรอดูก่อนตอนนี้ยัง <laughs> ยังไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะคะก็แค่รู้ว่าคนไหนเป็นพระเอกคนไหนเป็นนางเอกเท่านั้นเองค่ะเอาละค่ะก็ตอนนี้นะคะข่าวลืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับว่ามีการสร้างเรือกันนะคะระหว่างคุณอ๋าวรุ่ยเผิงกับคุณหลี่หลันตี้นะคะเนื่องจากละครจบไปพักใหญ่ๆแล้วดังนั้นข่าวลือก็เป็นอันค่อยๆตกไปเรื่อยๆนะคะไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆเขาก็เป็นระดับแบบทำงานอะมือโปรแล้วนะคะจะมาหลงรักนะคะคู่เอ่อคู่กันในละครแล้วจะเอามาในชีวิตจริงมันต้องแยกกันให้ได้นะคะแอดวานชอบคนที่แบบที่แบบเป็นมืออาชีพอะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่หวั่นไหวในกองถ่ายนะคะให้แต่คนดูเขาจิ้นกันไปก็พอแล้วคนดูหวั่นไหว <laughs> คนทำงานไม่ต้องหวั่นไหวนะคะในเรื่องก่อนนั้นนะคะก็คือคุณเฉินวี่เจียเนี่ยก็มารับบทเป็นลูกพี่ลูกน้องกับอ๋าวรุ่ยเผิงและปฏิสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดูแบบสนุกสนานมากเลยนะคะเพื่อนๆอาจจะแบบเอ๊ะเรื่องไหนแอดหวานก็เรื่องจีนย้อนยุคนั่นแหละบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณเออก็เฉินวี่เจียตอนนั้นน่ะมารับบทเป็นลูกพี่ลูกน้องของอ๋าวรุ่ยเผิงแต่ว่าพอมาเรื่องเนี้ยเขาก็เล่นเป็นคู่รักกันนะคะที่มาแต่งก่อนรักที่หลังเพราะฉะนั้นฉากก็จะมีความลึกซึ้งแล้วก็หวานซึ้งมากกว่านี้แน่นอนนะคะก็คิดว่าแบบทั้งคู่น่าจะเป็นคู่เคมีที่ดีอีกคู่หนึ่งค่ะก็สำหรับเรื่องนี้กำลังจะเริ่มถ่ายทำแล้วนะคะก็เชื่อว่าความนิยมของละครก็น่าจะมีกระแสไปเรื่อยๆจนกว่าจะออนแอร์นั่นเองเพราะว่าถ้ามันมีรูปออกมามีข่าวออกมาจะเรียกว่าข่าวหลุดไหมอาจจะข่าวตั้งใจ <laughs> อาจจะไม่ได้หลุดแต่เป็นข่าวตั้งใจออกมาเรื่อยๆก็จะทำให้เรื่องนี้มีกระแสไปเรื่อยๆจนกว่าจะออนนะคะเดี๋ยวเรารอดูกันได้นะคะที่แพลตฟอร์ม iQIYI Thailand ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ